Toilet Tower Defense นะครับ ครั้งนี้เป็นอัปเดตในส่วนของทัวร์นาเมนต์นะฮะ ซึ่งมีตัวละครมาใหม่ถึง 3 ตัวละครเลย แต่ว่าหลักๆเนี่ยตัวละครมันต้องได้จากการลงทัวร์นาเมนต์เว้ย ซึ่งเอาจริงหลักการพี่เองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรเว้ย ที่แน่ๆคือจะมี Titan Reaper Camera ตัว Ultimate ได้จากทัวร์นาเมนต์ top 3 แล้วก็จะมี Titan Reaper Speaker Man ก็ได้จากทัวร์นาเมนต์เหมือนกัน อันนี้ระดับ Godly ต้องติดอันดับ 4-25 นะครับ แล้วตัวสุดท้ายจะเป็น Titan Reaper TV Man อันนี้จะเป็นตัวเติม ซึ่งรอบนี้เนี่ยมาแปลกเว้ย ปกติตัวเติมมันจะราคาแพงใช่ไหม แต่อันนี้ถูกมาก ส่วนทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราสามารถดูตรงบอร์ดตรงนี้ได้เลยนะว่าเป็นยังไงบ้าง ใครติดอันดับเท่าไหร่อะไรยังไงอยู่ตรงนี้ แต่พี่ก็ยังไม่เข้าใจว่าหลักการมันคือยังไง <laughs> ที่มันเขียนคือมันประมาณว่าเราลงด่านจบ 1 ด่านแบบชนะนะ จะได้นับแต้มเว้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปลองลงด่านให้ดูแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของตัวละคร Exclusive ที่มาใหม่ก่อน ตัวเติมนะครับ Titan Reaper TV Man ราคา 399 Robux และมี DPS 165,000 เป็นโจมตีแบบ Piercing ทะลุแล้วก็ Radioactive นะครับ เอาจริงไม่ค่อยโหดนะ เท่าที่ดูstatus อะ stat มันดูกำกับมากเลย ระยะ 40 ด้วย ลองดูเทียบกับรีเวียทานดิรีเวียทานตีแรงกว่า เป็นตัวฟรีหาง่ายกว่า แล้วก็ถูกน่าจะถูกกว่าด้วย ระยะก็สูงกว่า 73%เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็คนซื้อเยอะพี่ว่าเขาซื้อสะสมมากกว่า มันเท่แต่ว่ามันไม่ได้เก่ง เท่าที่ดูแบบข้อมูล status ตัวละครนะ อ่ะ ทีนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปทดลองนี่ก่อนดีกว่า ทัวร์นาเมนต์น่ะมันบอกว่าจะได้แต้มจากการ win ก็คือไปลงด่านให้ผ่าน เพราะงั้นเดี๋ยวพี่ลองไปลงด่านธรรมดาแบบ easy ก่อนละกัน อันนี้นะครับพี่ทำการลงด่าน Toilet City แบบแค่ easy พอนะ easy ง่ายสุดมัน 20 wave มันจบประมาณ 6-7 นาทีอ่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะนับแต้มหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ อ่ะโอเค ก็ใช้เวลาไป 7 นาที 8 วินะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะว่ามันจะนับแต้ม win หรือเปล่านะครับ ไหนมาดูซิ เอ๊ะ กระดานค้างในหัวข้อ reward เนี่ยก็คือเราได้รางวัลนะ อ๋อ มันจะมีแบบเล่นกี่ตาเนาะ ก็ 100 ตาก็ได้เงิน 100 เอ้ย เงิน 1,000 ได้ gem 100 พอ get และพอ get แต่ว่า แต่เราจะรู้ยังไงว่าเราได้อันดับอะไรเท่าไหร่ยังไง อันนี้คือแต้มไม่ขึ้นด้วยป่ะ ถ้า quest ไม่ผ่านนี่แต้มไม่ขึ้นไหม เริ่มสงสัยแล้ว <laughs> เริ่มสงสัย ดู leaderboard ดิ leaderboard แต้มไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย0แต้มอยู่ที่ 10 เหมือนเดิมเลย อาจจะต้องเคลียร์ให้หมดหรือเปล่า เอ้ย ต้องเคลียร์ quest ให้ผ่านอะเอาเป็นว่าไม่รู้ว่ายังไงนะครับ แต่แน่ๆ คือถ้าเราลงเราเคลียร์จบ 5 ตา 25 ตา 100 ตาก็จะได้กล่อง น่าจะได้แต้มด้วยจากตรงนี้มั้งนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ขอทำการไปหาซื้อ Exclusive ตัวใหม่ก่อน ไอตัว 399 Robux นะครับ ถ้าราคาไม่เกิน 12,000 gem เนี่ยน่าจะซื้อเลย โอเค เมื่อกี้ก็ซื้อมา 10,000 กว่า gem นะ ซื้อมาเรียบร้อย Reaper Titan TV Man นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันดูก่ำๆนะ แต่ว่าอาจจะเป็นตัวต้นเกมหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ต้องไปดูจำนวนเงินทั้งหมดที่ใช้อ่ะ เพราะหลังๆช่วงนี้เนี่ยเขาอัพมาแต่ตัวต้นเกมเยอะมากเลยเนาะ ไปดูในเอเลดดีกว่า Bew PaKorn Shop ร้านซื้อขายตัวละครสินค้า Roblox ราคาถูก ล่าสุดมี map SpongeBob แล้วนะ มีตัวละคร tier S ราคาถูกให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจาก map SpongeBob นะครับก็ยังมี map อื่นอีกด้วย อย่างเช่น map Fisch เองก็มีบริการต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรือจะเป็นการรับฟาร์มเบ็ดต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามีบริการแบบครบถ้วนเลยและยังมีบริการรับเติม Robux Robux แท้ปลอดภัย 100%แถมถูกกว่าเติมเองด้วยนะ สินค้าและบริการมีให้เลือกซื้อเยอะขนาดนี้ ถ้าสนใจก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ โอ้วงโจมตีแปลกดีเว้ย มันดูแบบตีเหมือนจะ AOE นะ แบบเกือบเกือบรอบตัวด้วย ตัวละครนี้นะครับใช้เงินในการวาง 1,100 เนาะ ดีไซน์ตัวละครค่อนข้างเท่ แต่แอบเหมือนตัวนี้เลยว่ะ ไอ้คาเมนไรเดอร์ที่เป็นปูในภาคริวคีอ่ะ เก่าจัดเลยนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้วสำหรับตัวนี้เนี่ยเลเวล1ป้องกัน stun แบบ infinity เลย อ๋อ นี่ก็เป็นข้อดีใช่ไหม ถือว่าเป็นข้อดีเนาะ ส่วนวงโจมตีเหมือนจะเป็น AOE แต่ไม่ใช่นะครับ แปลกมาก damage 9,000 ระยะ 25 slow 78%และ cooldown 1 วิ ใช้ 2,000 ในการขึ้นเลเวล 2 เลเวล 2 damage เป็น 18,000 ระยะ 28 slow 78% cooldown 0.8 นะครับ 3,500 ขึ้น 3 เลเวล 3 damage 35,000 ระยะ 31 cooldown 0.7 และใช้ 5,000 ในการขึ้นเลเวล 4อุ้ยใช้เงินน้อยเว้ย เลเวล 4 damage 56,000 ระยะ 34 cooldown 0.7 นะครับ ใช้ 7,500 ในการขึ้นเลเวล 5 แต่ที่แน่ๆระยะโจมตีน้อยมาก เลเวล 5 นะครับ damage เป็น 72,000 ระยะ 37 cooldown 0.6 และใช้เงิน 10,000 ในการขึ้นเลเวล 6 เลเวล 6 damage 99,000 ระยะ 40 นะครับ slow เหมือนเดิมเลย 78%ทุกเลเวล แล้วก็ cooldown 0.6 ข้อดีของตัวนี้หลักๆ น่าจะเป็นเรื่องใช้เงินในการอัพน้อยมาก ประมาณ 29,100 เนาะตั้งแต่วางจนถึงเลเวลสุดท้ายเลยก็ถือว่าน้อยนะ น้อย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 แต่ว่าก็แลกมากับ DPS damage ต่อวิที่น้อยนะครับ มันแค่ 165,000 เอง ทีนี้พื้นที่ในการวางตัวละคร วางจากข้างๆ ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะมาก วางต่อหน้าหลัง อันนี้ก็แอบเยอะนิดนึงแล้วกัน อาจจะเพราะว่าตัวละครช่วงนี้เนี่ยมันมาแต่ตัวเล็กๆ slim slim ผอมๆ บางๆ เนาะ อันนี้ก็ใช้พื้นที่เยอะนิดหนึ่งนิดนึงไม่ต่างกันมาก และหลังจากได้ buff นะครับ damage เป็น 123,750 ระยะ 48 และ cooldown 0.45 พี่ว่าระยะมันน้อยไปว่ะ ส่วน DPS damage ต่อวินะครับก็ 275,000 คือพี่ว่ามันแปลกๆว่ะ ไม่รู้นะ ถ้าสมมติใครบอกว่า Pay to win ตัวนี้คือไม่ใช่เลยอะตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำให้เติมซื้อสักเท่าไหร่นะ นอกจากใครแบบเอ้ย Robux เหลืออยากเติมสะสมก็จัดไป จัดไปเลยพี่ชายอะไรเงี้ย ด้วยระยะ 48 เนี่ยพี่ไม่เข้าใจว่าเขาเอาอะไรคิดเว้ย ปกติตัวละครระยะต่ำกว่า 50 รวม buff นี่แทบไม่มีนะ แทบจะไม่มีในเกมแล้วด้วย แล้วก็ในส่วนของเจ้า Titan Glacier TV Man นะครับ เดี๋ยวขึ้นเลเวล 9 ก่อนกด skill ดูนะ เห็นเขาบอกว่ามีการแก้ bug ไปเยอะ อยากรู้แก้ไหม ไม่แก้ ไม่แก้ <laughs> ไม่รู้ทำไมวะ ไม่รู้เพราะอะไรแต่ตั้งแต่ได้ไทเอลขึ้นมาพี่ก็กด skill ไม่ได้อีกเลยเว้ย อันนี้อาจจะเป็นคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าคนอื่นเป็นกันบ้างก็ลองบอกได้นะ แต่ของพี่แม่งไม่ได้ว่ะท้อละสงสัย หาตัวหยุดเวลาตัวอื่นมาใช้จริงจังแล้วนะ คือจริง ๆ มันจะมีไอตัว Infected Clockman ตอนนั้นก็หยุดเวลาดีนะ 30 วิแต่ว่าพี่แจกหมดไง เศร้าใจชิบหาย อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าใช้กี่ wave เนี่ยในการอัพตัวละครนี้ตันทุกตัวเนาะ อันนี้ตัวสุดท้าย ก็ใช้จริง ๆ อ่ะประมาณถ้าสมมุติดูจากที่เงินเหลือนะครับ ประมาณ 97-98 wave อ่ะก็สามารถวางได้หมดแล้ว ก็นั่นแหละมันเป็นตัวต้นเกมจริง ค่อนข้างจับไวนะ แต่ที่เห็นชัดเจนคือ damage เบามาก เบาแบบเบาจ้าดเลย เมื่อกี้ลอง AFK มาประมาณ 100 wave อะเกือบไม่ทันต้องกดหยุดก่อนแล้วก็มากด skill เอา ทีนี้เดี๋ยวพี่ลอง AFK จาก 100 ไปสัก 120ไหมน่าจะไหวอยู่มั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันเดี๋ยวลองดูก่อน มันก็พอเคลียร์ได้นะ แต่ว่าก็เสี่ยงๆอยู่ <laughs> ถ้ามีหยุดเวลา 2 อันน่าจะเคลียร์ได้อยู่ แต่นี้เรามีแค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่ง bug เนาะ แต่ถึง bug มันก็ช่วย stun นะครับ น่าจะไหวน่าจะไหว ดูทรงแล้วก็ยังเคลียร์ได้อยู่ แต่ถ้าไปช่วง 130 กว่าๆนี่ไม่รู้รอดหรือเปล่านะ เอ๊แย่แล้วว่ะ เพลินไปหน่อย เอาจริง ๆ ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติเล่นแบบไม่ auto เล่นเรื่อยๆเลย พี่ค่อนข้างมั่นใจนะ การันตีได้ถึง 140 เลย แต่ถ้าเล่นแบบ auto skip แบบพี่เนี้ย เมื่อกี้กดมา 120 ถึง 132 เนี่ย ก็ดูทรงแล้วน่าจะบ้านแตก wave นี้แหละ อ่ะ สรุปรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ ตัวละครนี้ถือว่าเป็นตัวเติมแบบต้นเกมละกัน ไม่ได้เก่งตัวละครอย่างคราเคนหรือเลเวียธานที่มาจากซัมเมอร์ตัวฟรีหาง่ายกว่าราคาถูกกว่าเก่งกว่านะครับ แถมทั้ง 2 ตัวนั้นก็ยังใช้ Radioactive เหมือนกันด้วยนะฮะ ก็นั่นแหละ คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ได้นะครับ ไปและเจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า